ภายใต้วิสัยทัศน์ของกรมศุลกากรที่ว่า องค์กรศุลกากรชั้นนำที่มุ่งส่งเสริมความยั่งยืนของเศรษฐกิจและความปลอดภัยของสังคมด้วยนวัตกรรมและบริการที่เป็นเลิศ คณะทำงานดำเนินการด้านนวัตกรรมของกรมศุลกากร จึงได้ดำเนินโครงการจัดการประกวดรางวัลเพชรศุลกากร ซึ่งเป็นโครงการที่มุ่งส่งเสริมกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจให้หน่วยงานและบุคลากรในสังกัดกรมศุลกากรเกิดการตื่นตัวในการสร้างสรรค์พัฒนาเพิ่มพูนต่อยอดหรือประยุกต์ใช้องค์ความรู้และแนวปฏิบัติต่างๆด้วยการนำเสนอแนวคิดวิธีและรูปแบบในการพัฒนาองค์การการดำเนินงานและการให้บริการภายใต้ภารกิจหลักของกรมศุลกากร ซึ่งนอกจากจะส่งผลให้เกิดการพัฒนาประสิทธิภาพประสิทธิผลและคุณภาพในการปฏิบัติงานของกรมศุลกากรต่อไปแล้ว ยังเป็นเวทีส่งเสริมให้บุคลากรได้แสดงความรู้ความสามารถและทักษะด้านต่างๆโดยเฉพาะทักษะทางความคิดต่อสาธารณะอีกด้วย สำหรับการจัดการประกวดรางวัลเพชรศุลกากรในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นับเป็นครั้งที่ หก แล้ว และยังคงเปิดโอกาสให้หน่วยงานและบุคลากรผู้สนใจเลือกจะส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดได้สามระดับได้แก่ ระดับหน่วยงานซึ่งอาจเป็นหน่วยงานระดับกอง สำนักงาน ศูนย์กลุ่มหรือด่านศุลกากรก็ได้ ระดับคณะบุคคล ต้องเป็นการรวมกลุ่มของบุคลากรในสังกัดกรมศุลกากรจำนวนสามคน โดยอาจอยู่ต่างกองสำนักงานศูนย์กลุ่ม และด่านศุลกากรแต่ในกลุ่มต้องมีข้าราชการอย่างน้อยหนึ่งคน และ ระดับรายบุคคล ซึ่งอาจเป็นข้าราชการพนักงานราชการหรือลูกจ้างในสังกัดกรมศุลกากร ทั้งนี้ผลงานที่จะส่งเข้าประกวดต้องเป็นผลงานที่สะท้อนแนวคิดการปรับเปลี่ยนเพื่อมุ่งสู่ระบบราชการ สี่จุดศูนย์ โดยอาจเป็นนวัตกรรมการบริการ งานพัฒนาการให้บริการหรืองานส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน เมื่อสิ้นสุดการรับสมัครผลงานในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้สนใจส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดรางวัลรวมจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า ผลงานแบ่งออกเป็น ระดับหน่วยงาน สามสิบแปด ผลงาน ระดับคณะบุคคล ห้า ผลงาน และ ระดับรายบุคคล หก ผลงาน ผลงานที่ส่งเข้าร่วมการประกวดรางวัลในระดับหน่วยงานมี สาม ประเภทด้วยกัน ผลงานประเภทแรก นวัตกรรมการบริการมีจำนวน ยี่สิบเอ็ด ผลงาน ได้แก่ การตรวจสอบสถานะการยื่นคำร้องขอลดหรือยกเว้นอัตราอากรผ่านเว็บแอปพลิเคชันจากสำนักงานศุลกากรภาคที่ สาม การนำระบบบาร์โค้ดมาใช้ในการจัดการของกลางจากสำนักงานศุลกากรภาคที่ สี่ การบริการตรวจสอบและนัดหมายรับพัสดุไปรษณีย์ระหว่างประเทศล่วงหน้าผ่านระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ จากสำนักงานศุลกากรมาบตาพุด การประยุกต์ใช้แดชบอร์ดภายใต้ภารกิจของกรมศุลกากร จากกองยุทธศาสตร์และแผนงาน การพัฒนาระบบใบสั่งปล่อยสินค้าในรูปแบบ บี ทู บี ด้วยบล็อกเชน จากกองบริหารจัดการและพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลการนำเข้าส่งออกและโลจิสติกส์ โครงการสร้างแอปพลิเคชัน Facebook เพิ่มการเชื่อมต่อโปรแกรมคำนวณค่าภาษีอากรเบื้องต้นสำหรับสินค้า In Trend จากสำนักงานศุลกากรกรุงเทพ นวัตกรรมใช้เทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี เพื่อตรวจนับครุภัณฑ์จากสำนักงานศุลกากรภาคที่ สี่ แนวทางการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลกับการประชุมออนไลน์ณด่านศุลกากรจันทบุรี จากด่านศุลกากรจันทบุรี ระบบ Work at Home จากศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ระบบการจัดการงานของกลางและของตกค้างจากสำนักงานศุลกากรตรวจของผู้โดยสารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ระบบคำนวณและบันทึกข้อมูลใบสั่งเก็บเงินอัตโนมัติสำหรับการตรวจปล่อยสินค้าขาออกโดยการเอ็กซเรย์ณศูนย์เอ็กซเรย์และเทคโนโลยี สทก จากสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ระบบบริหารจัดการสินค้าตกค้าง จากสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ระบบรับบรรทุกอัตโนมัติ จากสำนักงานศุลกากรภาคที่ สี่ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมของที่มีความเสี่ยง จากสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าลาดกระบัง Custom Digital Library and Practice จากกองกฎหมาย Custom พี พี เอ็ม จากสำนักงานเลขานุการกรม Free Zone Automation Control จากสำนักงานศุลกากรท่าเรือแหลมฉบัง Metal Type Check Application จากสำนักงานศุลกากรภาคที่สี่ Online and Learning ความรู้เป๊ะสมองปิ๊ง skill ปัง ด้วย Facebook Live จากกองบริหารทรัพยากรบุคคล โครงการแบ่งปันภาพเอ็กซเรย์ล่วงหน้าจากศูนย์ประมวลข้อมูลการข่าวทางศุลกากร Vehicle Return Notification จากสำนักงานศุลกากรภาคที่สี่ ผลงานประเภทที่สอง งานพัฒนาการบริการมีจำนวน สิบหก ผลงานได้แก่ การสร้างภาคีความร่วมมือเพื่อสกัดกั้นการขนส่งยาเสพติดทางพัสดุไปรษณีย์และสินค้าเร่งด่วนระหว่างประเทศจากกองสืบสวนและปราบปราม ทันทีที่เดียวทั่วไทย โครงการรับชำระค่าภาษีอากรเพิ่มณจุดเดียว จากกองตรวจสอบอากร นักท่องเที่ยวสุขใจ แวต Refund ดำเนินการฉับไวที่สนามบินดอนเมือง จากสำนักงานศุลกากรท่าอากาศยานดอนเมือง ปรับเท่าไหร่รู้ก่อน จากกองกฎหมาย โปรแกรมตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์สินค้าด้วยเครื่องเอ็กซเรย์แบบขับผ่าน จากสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าลาดกระบัง พิธีการศุลกากรอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้แก่อากาศยานเพื่อใช้เดินทางไปต่างประเทศ จากสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ระบบคำขอใบอนุญาตหรือใบแจ้งเพื่อนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตรแบบอิเล็กทรอนิกส์ณจุดเดียวผ่านระบบ เอ็น เอส ดับเบิลยู จากกองบริหารจัดการและพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลการนำเข้าส่งออกและโลจิสติกส์ ระบบแจ้งเตือนความเสี่ยงล่วงหน้าจากกองสืบสวนและปราบปราม ระบบตรวจคัดเลือกและประเมินผลผู้ประกอบการระดับมาตรฐาน เอ อี โอ จากกองมาตรฐานพิธีการและราคาศุลกากร ระบบยานพาหนะผ่านแดนแบบ Drive Thru จากสำนักงานศุลกากรภาคที่สี่ ระบบลงทะเบียนและบริหารจัดการเรื่องร้องเรียนทางอิเล็กทรอนิกส์จากกองบริหารทรัพยากรบุคคล เรานัดกันจากสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ ลดรายงาน ลดเวลา พัฒนาต่อยอด จากศูนย์ประมวลข้อมูลการข่าวทางศุลกากร สุวรรณภูมิ มัลติโมดัลฮับ จากสำนักงานศุลกากรตรวจสินค้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ Tariff e-Service สี่จุดห้า จากกองพิกัดอัตราศุลกากร Virtual Desktop Infrastructure จากสำนักงานศุลกากรภาคที่ สี่ ผลงานประเภทที่ สาม การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน มีเพียงหนึ่งผลงาน คือ Custom Man Channel จากสำนักงานศุลกากรภาคที่ สี่ สำหรับผลงานที่ส่งเข้าร่วมการประกวดรางวัลในระดับคณะบุคคลมีจำนวน ห้า ผลงาน และทั้ง ห้า ผลงานเป็นผลงานประเภทนวัตกรรมการบริการ อันได้แก่ แนวคิดระบบคืนอากรทางอิเล็กทรอนิกส์ Easy Refund จากคุณรัชนกช่วยเชียน ณัฐนพิน วีรธรรม และชุติมนต์แสงทัพ ระบบคัดกรองผู้โดยสารเข้าออกทางอากาศยาน โดยใช้ Big Data Analytics จากคณิตพึ่งกล่อม หรินหอวัง และพรศรีอนุสราพร แอปพลิเคชันรับชำระเงิน ฝ่ายน้ำมัน สทก จากตรีณระนอง สุปรีดาตั้งประเสริฐศรี และกฤษเกิดในมงคล สะเดาว Prototype New E-Lock on Mobile Tracking จากสาริศพันนรา ศิวาบุญเพ็ญ และวรรณลักษณ์ชูมณี Smart Port สองแปดห้าหนึ่ง จากสกลศรีมันตะ ภูเบศรัตนไตรเสถียร และพิชยาพองอินทรีย์ ส่วนผลงานที่ส่งเข้าร่วมการประกวดรางวัลในระดับรายบุคคลมีจำนวน หก ผลงาน แบ่งออกเป็น ผลงานประเภทนวัตกรรมการบริการจำนวน ห้า ผลงาน ได้แก่ ตัวแบบตรวจจับการกระทำความผิดทางศุลกากร ด้วยปัญญาประดิษฐ์ จากกุลวัฒน์สุขใส ระบบตรวจสอบภาพเอ็กซเรย์สินค้าอัตโนมัติ ด้วย Machine Learning จากณัฐวัฒน์ผู้จีบ ระบบติดตามและตรวจสอบไปรษณีย์ต้องชำระภาษี จากสิริสรยืนยง ระบบติดตามสถานะงานอุทธรณ์จากณัฐพงษ์มณีจันทร์ ซี ไอ คิว TrueGate จากพิสันรัตน์นินพันธ์ และผลงานประเภทงานพัฒนาการบริการอีกจำนวนหนึ่งผลงานได้แก่ แอปพลิเคชันรับเรื่องร้องเรียนและติดตามผลการพิจารณาเรื่องร้องเรียนในรูปแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษจากชุติมาคิรีรัตน์พิสาร ทั้งนี้ได้มีการนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการตัดสินการประกวดรางวัลเพชรศุลกากรครั้งที่ หก ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งคณะกรรมการตัดสินผลงานได้ตัดสินผลงานโดยพิจารณาจากความสามารถในการสะท้อนภาพด้านการวิเคราะห์ปัญหา แนวทางการแก้ไขปัญหา และการนำไปปฏิบัติ ผลผลิต ผลลัพธ์ และผลกระทบที่เกิดขึ้น และความยั่งยืนของผลงาน กรมศุลกากร ในฐานะหน่วยงานที่มีภารกิจเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีอากร จากการนำสินค้าเข้าและส่งสินค้าออก และการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดทางศุลกากร โดยดำเนินการตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร กฎหมายว่าด้วยพิกัดอัตราศุลกากร และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งการเสนอแนะนโยบายการจัดเก็บภาษีอากรต่อกระทรวง การส่งเสริมและการสนับสนุนการผลิตและการส่งออก และการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมความสามารถของบุคลากร ในการสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน และยกระดับการให้บริการประชาชน ภายใต้บริบทของกรมศุลกากร ซึ่งบุคคลดังกล่าวได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ ตลอดจนความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาผลงาน รวมถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนางาน อันเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินภารกิจของกรมศุลกากร จึงสมควรได้รับการยกย่องให้เป็นเพชรศุลกากรของกรมศุลกากรต่อไป